ทำไมหมอนี่ถึงอยู่ที่คาราฟุโนะ ไม่สิ อาจจะเขาหน้าเหมือนกัน ไม่ไม่ ไม่ผิดตัวแน่ คาเงยามะโทบิโอ เอ๊ะชะ ฉันชื่อฮินาตะโชโย อะไร อย่ามีเรื่องเหรอเฮ้ย ดะ ดูถูกกันนะ ก็จริงอยู่ที่ฉันเคยแพ้นาย แต่คราวหน้าไม่แพ้แน่ ยี่ ทั้งที่ปีก่อนแชมป์บอลแล้วแท้ๆ แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ ถ้าอยู่ทีมเดียวกันก็ชนะไม่ได้สิ เออ แต่ว่าถึงจะตัวเล็ก แต่ก็โดดได้ครับผมจะเป็นเอส ของคาราฟุโนะ จะจะพยายามครับ แน่จริงก็มาดวลกัน วอลเลย์บอลยังไงล่ะ เซิร์ฟมา ฉันน่ะจะปัดให้หมดเอง ใจเย็นไว้ อย่าไปกลัว นึกถึงตอนฝึก กับคุณป้าเมื่อตอนนั้นสิ
行くぞ。
จำเฟิร์บ ปีก่อนไม่มีนี่ ฮะ ที่อ่ะ สนามและบอลอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆ แต่กลับเข้าไม่ได้ สำนึกในความเป็นเพื่อนร่วมทีมแล้วเหรอเย้ยโฟกัสเป็นราชา แต่แต่ว่าจะทำไงล่ะ
手っ取り早い。
เอ๋ จะจะให้โดนกับรุ่นพี่เหรอ ถ้าเกิดแพ้ล่ะ เอ๋หมอนี่เอาจริงเหรอ จะทำตามที่พูดจริงเหรอ เออ หา ด่ามาขนาดนี้แล้วจะให้บอกว่าครับ จะพยายามหรือไง ถ้าได้เล่น วอลเลย์บอลแล้วก็ ถึงจะแค่นิดเดียว แต่ฉันจะอดทน ต่อให้นายจะน่ารังเกียจแค่ไหน ฉันก็จะพยายามทำตัวไม่เห็น
こっちのセリフだバカ野郎。
ฝึกเหรอ แต่แต่ว่าพวกเราใช้ยิมไม่ได้นะ พรุ่งนี้
朝ごじ。
อย่ามาสายล่ะ
おめえだよ。
ยี่ ยัย ดันลืมกระเป๋าซะได้